สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่สำนักงานที่ดินปากช่องนะคะ เป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมานะคะ สาขาปากช่องนะคะ วันนี้แหม่มมาทำงานนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเราได้มีการซื้อขายนะคะ ก็คือแหม่มเป็นนายหน้านะคะ แล้วก็ทำการหาลูกค้ามาซื้อขายที่ดินปากปากช่องนะคะ แต่ว่าเจ้าของขายถูกมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาทำการแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ ก็คือผู้ซื้อผู้ขายนะคะ มาโอนกรรมสิทธิ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะจะเป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาปากช่องนะคะ ก็คือเขาสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบพื้นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะแบบมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดอกไม้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็สวยมากๆนะคะ ดอกสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวแหม่มพามาดู อุ๊ย มีบุ้งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแหม่มจะถ่ายบุ้งให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสัตว์ สัตว์ธรรมชาติ อ่า นี่จะเป็นบุ้งนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นไม้ สีขาวดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มขอถ่ายดอกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราชอบต้นไม้ ชอบดอกไม้ พามาชมบัวนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางบัวค่ะ สวยมาก กระถางบัวนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระถางบัวอีกหนึ่งกระถางนะคะ ดอกบัวก็สวยมากๆเลย นี่จะเป็นบัวสีขาวนะคะ ทุกคนคะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ อ่า นี่แหม่มก็จะถ่ายต้นอันนี้เขาคล้ายๆต้นที่บ้านเลยนะคะ แต่ว่าใหญ่มาก ต้นยักษ์ใหญ่นะคะเนี่ย นี่จะเป็นต้นยักษ์ใหญ่มากเลย อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นดอกไม้สีเหลืองที่สวยๆนะคะ ธรรมชาติสุดๆ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสำนักงานที่ดินนะคะ จังหวัดนครราชสีมา สาขาปากช่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขอเก็บภาพนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะถ่ายภาพให้เห็น เอ่อ ตาสัญลักษณ์ด้วยนะคะ ตรงนี้ สวยงามค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่จอดรถนะคะทุกคน อ่า นี่ถ่ายดอกไม้นิดนึงนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ นี่เป็นดอกสีเหลืองอลามนะคะ อือหือ โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวมันจะถ่ายรูปปลาให้ดู คือที่สำนักงานที่ดิน อ่า นครราชสีมาสาขาปากช่องเนี่ยเขาจัดได้สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาใหญ่เนี่ยเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วอันนี้แหม่มก็จะบอกว่าไม่เคยเห็นต้นนี้มาก่อนเลย อ่า ไม่เคยเห็นต้นนี้มาก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกบัว สีม่วงสวยมาก นี่นะคะ ดอกบัวสีม่วงสวยมาก นี่ค่ะ แล้วที่จอดรถเขาก็จะอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่จอดรถอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ อ่า นี่เป็นบรรยากาศสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมา สาขาปากช่องนะคะ นี่นะคะ ป้ายเขาจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ หวังว่าเราจะได้มาซื้อขายอีกนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาทำงานที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาปากช่องค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ โอ้โห สวยจังเลย อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยอืม นี่สวยมาก ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมาถ่ายให้ดูหน้าสำนักงานสักเล็กน้อยเนี่ยค่ะ เขาก็สวยมากๆเลยแบบนี้นะคะ เป็นสำนักงานที่สวยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ อันเนี้ย ดอกไม้เนี่ยค่ะ เป็นด้านหน้าสวยๆ สำนักงานที่ดินปากช่องนะคะ โอ้ นี่นะคะ อันนี้เป็นเหมือนดอกอะไรอะ คล้ายๆกับลีลาวดี แต่ว่าทำไมอันนี้เป็นสีชมพู ลีลาวดี แต่ว่าเป็นสีชมพู แล้วก็ดอกเขาร่วงลงข้างล่างแบบนี้เยอะมากๆเลย นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ดอกสวยมาก นี่ก็จะเป็นภายในสำนักงานที่ดินนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นป้ายสำนักงานที่ดินสาขาปากช่องนะคะทุกคน นี่ เอ่อ เราถ่ายอันนี้ไปด้วยก็แล้วกัน ถ่าย เอ่อ คลองนะคะ ถ่ายคลอง ฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็สวยมาก เป็นดอกจานสวยๆเลยนะคะ นี่เป็นสำนักงานที่ดินปากช่องนะคะ รถเยอะมาก นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ